ดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะ หลายๆคนอาจจะทำงานอยู่บ้านนะคะ ตัวเราเองเราก็ทำงานอยู่บ้านเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะก็ ดู YouTube นะคะ เมื่อเช้าตอนตื่นมา เราก็เลยมีช่องหนึ่งเขาสั่ง โออิชิ มากิน เราก็เลยลองเข้าไปดูนะคะ เขาบอกเป็น oishi delivery เนาะ ก็ เราก็เลยลองเข้าไปดูนะคะ เองในเว็บไซต์ก็คือ oishi delivery ดอท คอม นะคะ ปรากฏว่า มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะคะ มีหนึ่งแถมหนึ่งก็มีนะคะ นี่ อันนี้เราสั่งไปเมื่อเช้าเป็นข้าวหน้าหมูเกาหลีนะคะ อ่า ส่วนความอร่อยและความร้อนนะคะ เนื่องจากวันนี้ตอนที่เราสั่งฝนตกหนักมากนะคะ เขาก็เลยส่งล่าช้า อาหารก็อาจจะไม่ร้อนมากนะคะ คือ คือไม่ร้อนแล้วอ่ะ เออ พูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ สำหรับความอร่อยนะ มันก็พอมันไม่ร้อนอ่ะ มันก็จะแบบชืดๆหน่อยนะคะ มันก็จะไม่ค่อย อ่า อร่อยมากนะ เท่ากับทานที่ร้านเนาะ อืม แต่สำหรับบางคนอาจจะ ไม่ชอบแบบ โออิชิเนาะ เพราะรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยอร่อยนะ อันนี้มันขึ้นอยู่ กับบุคคลเนาะ นานาจิตตังว่าป่ะ แบบบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอร่อยชอบรสนี้ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เอา ฉันมีทางเลือกที่ดีกว่านะคะ อันนี้ก็ เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่แบบอยู่บ้านแล้วก็ ไม่อยากออกหรือว่าไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าฝนตกนะคะ แถวบ้านเราตอนนี้ก็น้ำท่วมด้วยนะคะ ระบายน้ำไม่ทันน้ำตกหนักมากนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ก็ โปรโมชั่นอันเนี้ยมันแล้วแต่เรา แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะ ว่าแบบพื้นที่เราอยู่โซนไหนแล้วโปรโมชั่นมัน แบบ มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าง อ่ะ อย่างของเรานะคะนี่ อยู่แถวห้วยขวางใช่ป่ะ อืม มันก็จะมีเนี่ย มันก็จะขึ้นมาไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหม คือแล้วแต่คนนะ เราก็ลองไปใส่ที่อยู่แถวแถวบ้านดูเนาะว่าแบบ มันมีโปรอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้มันคือมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เออ หลาย หลายรายการเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากกินแบบว่า เออ โออิชิเนาะ แบบ เพราะว่าแต่ก่อนเคยกินใน ในห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ สามารถสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ สำหรับ เอ่อ สั่งตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไปก็ส่งฟรีเนาะ แต่ว่า ถ้า ถ้าไม่ถึง สองร้อย อ่ะ เสียค่าส่ง สี่สิบ บาทนะจ๊ะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางเนาะ ไม่ได้แบบว่าตัดบัตรอย่างเดียวนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูกันได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย